ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทุจ้าก่อนทำยังไงคะ เอามือสวัสดีค่ะ ทำยังไง สวัสดีค่ะป้าป๋า บิเดียสวัสดีค่ะโอ้ยบิเดียขี้โกงจังเลยค่ะวันนี้ไม่สวัสดีเลย สวัสดีค่ะมือทุจ้า คุดโซ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรา บิเดียโชว์โบสค่ะ วันนี้เราพากันมาซื้อของที่ร้านขายของเอเชียค่ะ พาน้องบิเดียมาซื้อข้าวค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูค่ะโบสค่ะเนาะ ที่เมืองเลียววาเดนใช่ไหมคะน้องบิเดีย อันไหนลูก อันนั้นก็เป็นไอ้นี่แหละค่ะ ไม่รู้อะไรจะบิเดียเขาก็ชี้ไปเนาะ <laughs> อันนี้เป็นไอ้เขากั้นเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ก็ไอ้นี่แหละค่ะไอ้เขากำลังสร้างอพาร์ตเมนต์ค่ะนี่ทำอพาร์ตเมนต์ที่โบสถ์ค่ะที่ ตรงที่เรามาซื้อของร้านเอเชียนี่แหละค่ะ แล้วเราพาคุณลุงคุณป้าไปดูซิข้าวถุงละเท่าไหร่คะตอนเนี้ย ระวังรถนะคะ นี่แหละค่ะเนาะร้านขายของเอเชียค่ะ ร้านโตโก้ที่กิฟมาซื้อของประจำค่ะ นี่ค่ะภายในร้านค่ะเนาะนี่ขายทุกอย่างเลยค่ะของเอเชียค่ะ
Yes.
ไปบิเดียไปวิ่ง อันนี้เป็นตู้ผักค่ะ ตู้ขายผัก ผักสดจ้ะเดี๋ยวกิ๊บพามาดูมะเขือค่ะ มาตอนไหนก็มาดูมะเขือจ้ะ นี่ค่ะสองลูก ราคาเท่าไหร่คะ เอาไม่มีราคาติดอีก ให้ฟรีค่ะให้ฟรี นี่ค่ะสองลูก3ยูโร35เซนต์ค่ะ อันนี้มะเขือพวงก็มีค่ะนี่ อันนี้ก็3ยูโร35เซนต์ค่ะนี่ ข่าค่ะ อันนี้ข่าสดค่ะ กล่องละ2ยูโร45เซนต์ค่ะ พวกของสดค่ะในตู้ ก็มีขายทุกอย่างนะคะนี่ขายของเอเชียค่ะเนาะกิ๊บก็พาทุกคนมาดูบ่อยแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไก่พวกอะไรค่ะ พวกลูกชิ้นค่ะกิ๊บก็มาซื้อประจำค่ะ หมูยอก็มีค่ะ บะหมี่ก็มีค่ะบะหมี่ที่กิ๊บซื้อไปจะอยู่ในตู้นี้ค่ะ แต่วันนี้ไม่เห็นค่ะ น่าจะหมดค่ะ ปกติจะวางขายอยู่ตรงนี้แหละค่ะกับเส้น นี่แหละค่ะเนาะก็ เป็นบรรยากาศค่ะ ภายในร้านขายของเอเชียค่ะ ก็พาทุกคนมาดูค่ะ นี่อันนี้ก็เยอะค่ะฝั่งไทย หน่อมงหน่อไม้ค่ะมีหมดค่ะนี่หน่อไม้ นี่แหละค่ะ ก็มีขายค่ะ ก็จะแพงกว่าแหละค่ะเนาะแพงกว่าประเทศไทยค่ะ เพราะว่านำเข้าค่ะ Papa Lopen.
Moet ik lopen? Oké, dan gaan we een rondje.
ดีบิเดีย เอาน้ำปลาค่ะ นี่อาถือเอาไปน้ำปลาบิเดียชอบกินกับข้าวสวยค่ะ <laughs> น้ำปลานี่ขวดหนึ่งก็2ยูโร55เซนต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนกน้ำปลาค่ะ ก็มีหลายยี่ห้อค่ะ ให้เราเลือกซื้อกันค่ะ แล้วก็มีนี่แหละค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่น้ำมันหอยก็ขวดหนึ่งก็4ยูโร19เซนต์ค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็น พวกซอสค่ะ อันนี้ก็เป็น ซีอิ๊วขาวค่ะ ขวดหนึ่งก็3ยูโร79เซนต์ค่ะเนาะ ก็มีขายทุกอย่างค่ะนี่ ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะกิฟก็ นี่แหละค่ะ ก็พาทุกคนดูราคานะคะเนาะ อันนี้ น้ำปลาร้าพี่ไม้ก็5ยูโร99เซนต์ค่ะ อันนี้จะเป็นมุมขายพวกของใช้ค่ะ เตาก็มีค่ะ เตา บ้านเราก็มีค่ะ เตาประเทศไทยมีครกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีขายค่ะ วันนี้กิฟมาซื้อผักค่ะ พาบิเดียมาซื้อผักไปทำไอ้นี่ค่ะ ไปทำไอ้จิ้มจุ่มกินค่ะ โรเบิร์ตจะเอาข้าวสักถุงก่อนค่ะ นี่ค่ะเราชอบกินยี่ห้อนี้แหละค่ะซันลีค่ะ ข้าวหอมมะลิ อันนี้ hoeveel deze zak zit hoeveel kost die?
6, 47 euro.
47 47ยูโรค่ะหนึ่งถุง20กิโลค่ะ
Lydia.
เอาบิเดียจะลงไปไหน เอาป๊าป๊าเจ้าข้าวไป ใส่
Met de rijst hier? Zo?
Papa voorzichtig straks vallen เดี๋ยวล้มใส่ก็มา
Ga maar zitten.
<laughs> เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาไปใส่ลูก ก็มาไปมามา
Even wachten.
อย่าก็มา ลงมาก่อนถ้างั้นแล้วเร็ว
Waar wil je naartoe? Waar wil je naartoe?
ถุงนี้ก็นี่แหละค่ะเนาะ
De rijst moet hier toch? Boodschappen?
ตรงนี้ก็เป็นที่ขายข้าวค่ะนี่ข้าวเต็ม
Nee?
เลยนะคะ
Wat Lydia zitten. Hier.
แล้วแต่ยี่ห้อค่ะเนาะ อันนี้ก็ ถุงนี้ก็ นี่ค่ะ อย่างถุงนี้ก็27ยูโร95เซนต์ค่ะ แล้วแต่ค่ะ
Zo.
มีหลายราคาค่ะนี่ไอโซนนี้ก็20กิโลหมดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็จะมี4กิโลครึ่งค่ะ ถุงหนึ่งก็เท่าไหร่คะข้าวเหนียว ตอนนี้ ถุงหนึ่งก็13ยูโร49เซนต์ค่ะนี่ค่ะ4กิโลครึ่งค่ะ แล้วก็มีถุงเล็กด้วยค่ะนี่ถุงเล็ก ก็1กิโลค่ะ3ยูโรกับ5เซนต์ค่ะเนาะนี่ก็เป็นข้าวค่ะ ให้เราเลือกซื้อหลายอย่างค่ะ
Even rijden.
นี่แหละค่ะ
Zo.
ก็ไป กลับบ้าน
Even rijden.
<laughs> ไกลนาบีเดีย ไปซื้อผักค่ะ เดี๋ยวไปซื้อผักแล้วก็กลับบ้านค่ะ เออไป นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะเนาะบรรยากาศในร้านขายของเอเชียค่ะ กิฟก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูเล็กๆน้อยๆค่ะ เออไป <laughs> พาบิเดียกลับบ้านก่อนค่ะเนาะ
Heb je nog meer nodig, Lydia?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุจ่า <laughs> คุโซ สวัสดีค่ะป้าป่า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีอีกรอบตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วค่ะ นี่น้องบิเดียดีใจมากเลยค่ะเพิ่งตื่น Brood
Kruidenboter.
ป๊าป๊าโรเบิร์ตก็ทำไอ้นี่ค่ะ ไอ้ kruidenboter ค่ะ ก็ไอ้เนยละค่ะ ใส่กับสมุนไพรค่ะ เพราะว่าโรเบิร์ตเอ้ยบิเดียชอบมากเลยค่ะเนาะกิฟก็ซื้อไอ้นี่ค่ะปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนแล้วก็อะไรนะ ไอ้ชีสค่ะ กิปเปสโตค่ะ แล้วก็ไอ้อะไรนะป้าป่า what is the name ดิ
Heksenkaas.
Heksenkaas ค่ะชีสค่ะ
Broodje voor Bidia?
แล้วก็ต้มนี่แหละค่ะ ต้มน้ำกระดูกหมูค่ะ
Broodje voor Bidia?
อ้ำต้มน้ำกระดูกหมูให้น้องบิเดียอ้าม Yummy
Yummy?
<laughs> ชอบมากค่ะชอบมาก
Zo? Zo?
นี่นะคะต้มน้ำกระดูกหมูค่ะเดือดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะป๊าป๊าก็ แล้วก็นี่ค่ะก็มีพวกอันนี้แหละค่ะที่กิ๊บไปซื้อมาจากไอ้ร้านขายของเอเชียค่ะพวกปูอัดเต้าหู้ลูกชิ้นกุ้งนี่แหละค่ะแล้วกุ้งค่ะ แล้วก็กุ้งแล้วก็ไอ้นี่ค่ะหมูค่ะหมูก็หมักไอ้ใส่แต่น้ำมันหอยค่ะ
Proost.
แล้วก็ไข่จ้ะ ก็มีผักตามใจชอบเลยค่ะมีเห็ดแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะนี่สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะมาไอ้นี่ค่ะกิน
Mm.
นี่แหละค่ะจิ้มจุ่มร้อนๆด้วยกันค่ะ วันนี้อากาศก็เย็นแล้วล่ะค่ะเนาะก็เลยจัดจิ้มจุ่มค่ะตอน เย็นนี้แหละค่ะกินกัน3คนใช่ไหมคะ โอ้โหน้องบิเดียก็เป็นหวัดเอาเช็ดเช็ดออกลูกอันน้ำมูกหรือว่าอะไรหรือเนย <laughs> เดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อนค่ะเอาอะไรก่อนคะ
Even proeven hoor.
กินเลยค่ะตามสบายค่ะ
Mm.
ป๊าป๊าวัดวิวเยอะคณะเลย
Mhm.
เดี๋ยวเสือคณะเลยบอเล็กเหรอ น้องบิเดียเต้าหู้ไปค่ะ
Prima.
อุ้ย sorry โอ้โหกระเด็นจ้ะ
Mm.
เต้าหู้กระเด็นเลย
Oh.
ปูอัดด้วยบิเดียเอาไหม เอากุ้งค่ะ
Mm.
<laughs> ปูอัดลงไปเยอะๆค่ะ ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาค่ะฮะ
Wil je ook iets? Wil je ook een broodje of niet?
อย่าดูมาเองจะฟอไหม
Welke?
ไอเปสโต้ เปสโต้อร่อยจะซอสเปสโต้ โอ้ยหิวข้าวสั่นเลยจ้ะกิ๊บ <laughs> กลับมาก็มาจัดค่ะมา
Oh, een beetje veel.
เตรียมของค่ะเนาะ เตรียมของแล้วก็ โรเบิร์ตก็พาน้องบิเดียไปนอนค่ะนอนข้างบนบ้าน กิ๊บก็มาจัดเตรียมของอาหารเย็นค่ะ อ่ะน้องเจอเร็ว ป้านอนเหรอ
Yes.
นอนเหรอ อ่ะเดี๋ยวน้องบิเดียเดี๋ยวตักซุปให้ค่ะ
Yummy? Hm?
แล้วก็หมูค่ะ หมูก็หมู3ชั้นเลยละค่ะ3ชั้นแล้วก็หมูธรรมดานี่แหละค่ะ เนื้อสันนอกหรือสันในไม่รู้ค่ะ <laughs> กินหมดแล้วค่ะตอนนี้หิวมาก <laughs> พอก่อนค่ะ เป็นยังไงโบรสอร่อยไหม หิวข้าวหนักเลย เดี๋ยวเอาผักใส่ให้น้องบิเดียก่อนค่ะต้มผักเลยค่ะเนี่ย
Yummy?
<laughs> for you เลย ต้มผักต้มแครอทเลยค่ะ ซดน้ำบิเดียเขาเป็นหวัดจ้ะเป็นหวัดไม่รู้ไปติดกับเพื่อนที่โรงเรียนหรือว่า เพราะอากาศค่ะ
Proeven.
เอาเห็ดด้วยลูก
Proeven. Wil je proeven?
นี่ผักกาดค่ะ
Proeven?
ใช่ มีผักกวางตุ้งจีน ด้วยค่ะ
Andere smaak.
เอาอะไรลูก
Die ook? Proeven?
เสียดายจะไม่มีใบโหระพากิ๊บไป
Hm?
เมื่อเช้าพาที่พากันไปค่ะไอ้ผักเขายังไม่มาค่ะวันนี้
Die?
มัน
Of deze?
เขาจะมาทุกวันพฤหัสค่ะ
Deze? Die ook proeven?
มาก็ไม่ ขาย
Zal ik een halve doen?
พอขายเรา จะขายหมดเร็ว
Ik kan even proeven. Proeven.
ไม่กล้าซื้อมะเขือจะตอนนี้2 ลูก แพงมาก เท่า ไหร่นะ
Wil je wel ook pesto proeven?
3 ยูโรกว่า เอาอะไรลูกเดี๋ยวมันยังไม่สุกนะลูกให้มันเดือดก่อนเอาอะไรคะ
Kijk eens.
เผ็ดไหม
Ho, ho, ho.
อันนี้ถ้วยบิเดียเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้อันนี้สุกก่อนรอน้ำเดือดก่อนค่ะ <laughs> กินง่ายๆค่ะวันนี้ Even wachten iedereen
Mhm.
heeft honger. Salmon is lekker of niet? Salmon.
Weer één.
Ja, doe maar.
Met kruidenboter ook? Of roomboter kan ook, ja.
Ja, een beetje.
Of zo met roomboter doen.
Doe maar. Maakt niet uit, schat.
Oh. Nou, dat is ook lekker.
<laughs> Een beetje. ทาเนยมาค่ะทาเนย <laughs> เนยแล้วก็แซลมอนออกมาค่ะตอนนี้หิวหิวมาก Ik heb trek.
Ja, ik ook.
เอาน้ำไหมลูกเดี๋ยว
Zo, maar gaan we los, joh.
อย่ากินเยอะไอ้คำใหญ่ Lukt dat?
Ja. Ja.
Goed zo.
Nou, kijk eens.
Dankjewel.
Alsjeblieft.
บิเดียเอาอะไรลูก
Welke?
มันจะไม่อิ่มก่อนแล้วเนี่ย
Zalm? Ben je die?
แซลอย่าแซลมอน
Een beetje klein snijden, hè? Voor haar. Met kruidenboter ook, hè? Zelfde mama.
<laughs> บิเดียชอบกินแซลมอน มาก
Ik zal even een klein stukje. Heb je een mes hier of niet?
Nee, welke mes wil je?
Om te snijden.
Oh, om te snijden.
<laughs>
Nee, ik weet het niet. Wat wil je?
Even kijken. Ja, even een klein stukje voor Bidia.
เอาไป
Of deze. Kan ook. Zo.
เอานี่
Hoe is dat? Nou, dat kan ook wel.
อากาศตอนนี้ก็นี่แล้วแหละค่ะฝนตกค่ะตอนนี้เนาะจะเข้าหน้าหนาวแล้วเป็นอะไรลูก
Ja?
โอ้
Oh.
ใหญ่ไปหรือเปล่าเนาะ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 บ้าป่ะจะโกรธตรงนี้เอาหนูกัดแบบนี้เดี๋ยวมาจับให้จับไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแกะให้มันจะติดคอลูกมันจะ พี่อากินเอง
<laughs> Lukt dat?
Het is een beetje groot. Ik ben bang. Kan niet slikken.
Ja, ik kan snijden. Een stukje snijden, Bidia.
เอาคือนั่นเดือดเถอะเนี่ย <laughs> หิวเขาเมื่อไหร่จะร้อนคะเนี่ย
Moet ik even snijden? Die?
น้ำเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยฮะอะไรคุณลูก
Papa die even snijden?
ของมามา
Nee, hè? Wil je niet. Klein snijden? Met de...
รอก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นเป้า <laughs> ไม่สุก
Ik denk ze wil niet snijden.
Laat maar.
กินอันนี้ไปก่อนค่ะ โจล้างสั่ง ว่ามีฝาหม้อบ่
Zo.
ฝาหม้อเราไปไหนฮึ เอาฝาหม้อมาปิดสิ เอาฝาหม้อปิดก่อนค่ะ ไม่ทันใจ
Yummy?
แซ่บปะแซ่บ
Goed zo.
โอ้โหยกนิ้วให้ป๊าป๊าไหมโอ้โห แซ่บเวอร์เลย ป๊าป๊าพาขับรถไปไหนเมื่อเช้าไปซื้อของใช่ไหม ขับยังไง
ข้าว
ไปซื้อข้าว ข้าวถุงใหญ่ไหม
กุ้งไปเลย
ถุงใหญ่
En vindt Bidia deze ook lekker? Wat is dit? Pesto met iets?
Esto.
Pesto?
Esto.
ไม่กิบ
Esto.
Pesto met kip.
ไก่ค่ะ ไก่กับซอสเปสโต้
Yummy.
Oh, mama.
ซุกไปเนี่ย
Oh, mama.
เยอะ
Yummy?
Baby. ไฟไฟออก
ไฟปิดแล้วพี่เดียว
ไฟปิด ไฟ
Wil je nog één?
ปิด
สุกแล้วแหละเนี่ย หมด
Stokbroodje?
นี่ดังเดี๋ยวอีกวิวเดสเอตันส่วน นี่
Nou, maakt niet uit.
พี่เดียวเอาซุปไหม ซุปไหมลูก ไหนชิมก่อน แม่ลองดูก่อนจ้ะ <laughs> พี่เดียว
Vind je het zo lekker, schat?
อันนี้น้ำจิ้ม เจียวแซ่บ มากเลยค่ะ
Zalm is lekker. Straks nog maar één. Papa neemt ook nog één. Lekker. Een beetje dikker. Ja.
โรเบิร์ตบอกว่าอยากซดน้ำแก้หนาวค่ะ We will the soup ซุปซุปเอาให้พี่เดีย
ไฟปิด
Doe Bidia eerst maar, dan kan het afkoelen. Hè?
ไฟปิด ปิดไฟ เอาปูอัดให้บีเดียก่อนค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็เต้าหู้เนาะบีเดีย ต้มน้ำผักนี่แหละจ้ะ น้องบีเดียเขาเห็นผักเขาไม่ค่อยกินค่ะ คิดว่าต้มแต่ผักนี่แหละจ้ะให้กิน นี่ หนูเอาไหม โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
อันนี้
อันไหนลูก
ไฟ
ไฟปิด
Deze? Zalm?
ไฟ
เดี๋ยวใช้ไฟ
Lampje.
อย่าออไตดิกเอา มันร้อนลูกเขาตัดความร้อนอยู่
ใหญ่อันนี้
Die?
ป้าเป่าอัสวิดีโอวิวโอ้ซุปเดือดแล้วเอาไปเลยนะป้าป่า
Mama, Annie.
เอาอันไหนลูกซาลืมป้าป่าซาลืม โรเบิร์ตไม่ได้กินข้าวดีหรอ
En deze?
Salon.
Deze ook eten?
Di.
Nee.
โรเบิร์ตไม่ได้กินข้าวดีหรอกจ้ะเอาป้าป้าเดี๋ยวป้าป้าก็ให้แซลมอนป้าป่า
Niet alleen zalm, ook met broodje.
ป้าป้าบอกว่าให้กินกับโรสด้วยค่ะพอตักแล้วจ้ะป้าป้าบอกว่าให้กินกับขนมปังหนูกินแ
Hé, Bidia. Even snijden papa.
ต่ไอ้นี่ไม่ลูกบีเดียเขากินแต่แซลมอนจ้ะพอแล้ว
Kijk eens, zo mooi.
ไหนชิมก่อนเอาส้อมดีกว่าค่ะ
Bidia.
Spicy.
Spicy
Spicy. Spicy?
เผ็ดภาษาไทยบอกสิ
Zalm?
เผ็ด
Mama spicy.
มามา spicy มามากินเผ็ด
Lekker? Yummy?
อุ้ยหอมอร่อยมากเลยป้าป่าเล็กเหรออ๋อจะวิวซุปปักมา You can ook voor je pakken.
Even daar. Waar is de lepel?
Deze lepel Ook groenten heel veel hoor.
Een klein lepeltje, joh.
ผักด้วยค่ะ Je kan ook
Oh, het is om te vissen.
เนี่ยตกปลาโรเบิร์ตตกปลาก่อนโอ้ยบิเดียถูกใจแซลมอนแล้วจ้ะ <laughs> ไม่กินไอ้ต้มไอ้นี่เลยเหรอบิเดีย
Een balletje erbij. Wat paddenstoelen.
Heel lekker hoor. Ik ben sukiyaki zelf vergeten om te kopen voor jou. Of wil je zelf niet?
Oh.
Of alleen zo eten? Je kan ook met mij eten zo.
Ik ga proberen. Ik heb nog niet geproefd. Huh?
อันนี้มันเผ็ดค่ะ ลืมจ้ะโรเบิร์ตบอกว่าเอาซัมบอเอาน้ำพริกค่ะ ไปจับน้ำพริกแล้วกิ๊บไป <laughs> ลืมซื้อซอสซุกี้ยากิค่ะ ลืมซื้อปกติเขากินค่ะเนาะซดแต่น้ำก็อร่อยป่ะป่ะ
Beetje vissen.
เอาแก้วนี่แซ่บ <laughs> เป็นยังไงป้าบิเดียน้ำซุปอย่างแซ่บเลยค่ะ หอมหอมหอมตะไคร้ถ้ามีใบโหระพานี่คักขนาดเลย
Mama. Di, mi,
Welke?
mi,
Zalm? Hé, jij bent een doerak.
di,
ไอ้บิเดียกินแต่แซลมอน
Jee.
Annie, di,
Ja?
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
Hoppa, soep.
ของปะปะซุปของบิเดียก็มีซุปลูกนี่
Oh, broodje. Wil jij broodje eten?
Annie, Annie, Abrote.
ถ้าปะ ปะปะอ๋อแซลมอน niet op dat ik denk zij stopt niet hoor. Zij wil altijd hebben.
Sita, la la la,
ถ้า
la la la, la.
Heel blij.
La
Yummy, yummy, yummy.
la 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 la, la
Heeft dezelfde smaak als ons een beetje.
ไก่ Deze vind je lekker hoor. นี่ Papa kijk. Ik geef jou eentje nog. Heel lekker. Met die.
Nou, ik ben bescheiden, hè? Ik pak maar één.
<laughs>
Twee garnalen.
Maakt niet uit, met mij. Je mag alles pakken.
Een beetje delen, toch?
10 euro. <laughs> บอกว่าเอาไปเลยจะเอามาให้กิฟ10 ยูโร อยากกินอะไรตักไปเลย <laughs> Beetje proeven deze? <laughs> เอาไหม
Hoe moet ik die eten?
Zo, kijken.
Oh, maar die dippen.
Ja, doe maar.
Oh, oké.
Met die. Heel klein beetje hoor.
Spicy?
Ja, เผ็ดมาก Ja, genoeg. เอาเราไปใส่ซุปทำไมจิ้มแล้วไปใส่ซุป เผ็ดไหม สดเลย
Spicy, ja.
บิเดียไม่สนใจซุกี้เลยอ่ะ จิ้มจุ่ม
Chinese kool is lekker. Heb je nog een Chinese kool?
โอ้ Heel veel.
Lekker.
Doe maar.
Ja.
Deze ook echt lekker.
Mijn favoriet.
ใส่หมดเลยค่ะว่าปลาไก่ไปกันอกครุ้นตันดุนกิฟใส่ผักให้โรเบิร์ตก่อนจะเพราะว่าโรเบิร์ตชอบ เอาไปเลย
Ja,
เอาผักหมดเลยค่ะ
Een beetje mixen, hè.
I wil je ook noedels of niet?
Ja, maar hij is leeg, joh.
Ja, nee, ik bedoel eventjes wachten.
Wachten. Ja, straks.
นี่ค่ะใส่ผักเลย ต้มผักกินซดน้ำจ้ะ เดือดแล้ว
Voelen?
สุกแล้วทีนี้
<laughs>
โอ้ย
Nog een keer. Oh!
เย็น <laughs> เย็นมากไหมพี่เดียเย็นเย็น
0% hè? Hey. Geen alcohol.
เอาพี่เดียมาเช็ดปากก่อน
Ja.
เย็น เบียร์เย็น
Nog een keer? Knuffelen? Oh. Koud, koud, koud. Genoeg, genoeg. Rustig. Genoeg.
ซดซดลูกอ่ะซดก่อนลูกซดอย่าเล่นอย่าเล่นอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง ถ้าอิ่มแล้วก็ลาคุณลุงคุณป้าอิ่มหรือยังคะเล่นแล้วค่ะ
Lekker.
ซดเร็วๆนี่กำลังร้อนๆเลยนี่ Heel goed om te eten. กำลังร้อนแล้วที่เลยพี่เดียว
Mommy.
เป็นยังไงแซ่บปะ Mis je sukiyaki saus?
Ja.
Of zo is ook lekker.
Ja.
Ja?
เปิดไฟ
เปิดแล้วไงลูก เปิดไฟแล้วนี่มันสุกแล้วนี่ จะปิดแล้ว Nieuwe groenten heel zacht is lekker. ผักกำลังนิ่มเลยค่ะ อร่อยมากเลยตอนนี้ <laughs> ร้อน
Even snijden.
Wat snijden? Nee.
Deze.
Oh zo. Beetje groot. ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Goed zo ส่งจุ๊บ
Goed zo.
จุ๊บ
Wauw.
Goed gedaan.